เอารางวัล เด้พี่ชายเอ๋ย บุญน้องบอกเคยผูกพาพักยังหาเจอ เมื่อได้มาพบ เคยส่งจดหมายไปสายตามือจะขอเสนอ คือทำให้ใจ คิดหลายแท้นอ แม่นบ่คำเบา ตัวให้ผู้สาวหลงมนต์สักคนแล้วนอ ย่านแต่ยามบ่ลา บ่ให้สายตาบ่หาแปรต่อหากที่อายพอ คงใจว่างพอรับรองเอาได้ ย่านมาตีแต่แรงลมเป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ ย่านมาตีแต่แรงเบาโตชั่วคราวยังแฟนเพลอย่านแต่เจอคนหลายใจ ก็บอกเป็นอย่างแค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกลแต่ถ้าเขาให้ อย่าให้จบเพราะพบหน้า กัน โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย ใจน้องบอกเคยผู้สุขดีกับใครมาตั้งนาน อยากสิรู้แล้วว่า ให้ได้เบิ่งตาเวลา สั้นๆมีค่าสำคัญพอคำว่า ได้มา เบาๆสาวอุบลคนผู้งามพอคะ วันนี้นะคะดีใจได้มีโอกาสมาขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ อยู่ที่อเมริกานะคะ และที่สำคัญได้มาร้องคู่กับน้องสาวนะคะ ไม่ได้ร้องคู่กันอยู่เมืองไทยแต่มาเจอกันที่อเมริกา
แม่แล้วค่ะป้า
โชคดีมากๆขอบ
มาพอกันอยู่ไกลแท้ เอาอีกรอบหนึงซอยกันจ้า
ย่านมาตีตะแลงลมเป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ ย่านมาตีตะแลงเฝ้าโซโซเท้ายามแฟนเพลอย่านแต่เจอคนหลายใจ บ่เป็นหยังแค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกลแต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้า กัน โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย ใจน้องบอกเคยรู้สึกดีกับใครมาตั้งนาน อยากสิรู้ได้ว่า เมื่อเวลาสั้นๆมีค่าสำคัญต่อคำว่าฮักได้มา บ่อยากให้ใจ สองเฮามันจมแค่พบหน้า
This guy need to come down, hey!
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเสียงปรบมือ ขอบคุณรอยยิ้ม ขอบคุณสายตาที่อบอุ่นมากๆนะคะ ให้การต้อนรับต่าย อรทัยแล้วก็พี่ดอกอ้อ ทุ่งทองในมื้อนี้นะคะ ประทับใจที่สุดเลยพี่น้อง
ค่ะ เดี๋ยวพวกเรานะคะจะ memory ไว้ในหัวใจตลอดไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ร่วมมาทุกบาททุกสตางค์รายได้ในมื้อนี้เป็นคอนเสิร์ตมอบให้กับทางวัด
ค่ะ
รัตนมงคลนะคะ
ค่ะ
ก็รู้สึกแบบอบอุ่นมากถึงอากาศจะหนาวบ้านเฮามันหนาวเนาะ มานี่ถึงจะหนาวแต่ก็อบอุ่นด้วยหัวใจที่พี่น้องโอบกอดพวกเราสองคนมื้อนี้ขอบอกขอบใจ
ค่ะ
ขอบอกขอบใจน้ำใจใสๆว่าจังไดเอื้อย
โอ้
โอ้ให้ลิปสติกบ่เอื้อยถ้าเหลือผู้งามคือเอื้อยแม่นบ่ขอบคุณหลายๆจ้า เรา3,000 ปีเด้บ่แม่น2,000เด้ สาว3,000 ปี
เดี๋ยวพี่อ้อ
คนอุบลคือกัน
พี่อ้อถ้าผู้พี่อ้อ5,000 ปีเลย
แม่นบ่เอื้อยบ่แม่นเจ้าใส่มนต์คาถาหยังบ่นี่ อาดสี เจ้าบ่ได้เสกคาถาหยังแม่นบ่โอ้ยสีงามแท้
ปะโท เดี๋ยวให้พี่น้องมาทั้งเบิ้งไหมคะ ต่าย อรทัยท่าได้แมันบ่พี่น้อง อุ้ยเข้ากับชุดพอดี
ถ้าแล้วเอื้อยถ้าแล้วสิได้ผัวบ่นี่
ว้าย
สองเอื้อยน้องนี่โสดทั้งของคนเด้อยากเป็นลูกสะใภ้ทั้งอเมริกาอยู่เด้
วันนี้ต้องขอบคุณพี่นิโคลแล้วก็พี่โดนัลมากๆนะคะ ขอบคุณที่วันนี้ทำให้เรามาร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังกันม่วนๆขอบคุณที่เฮ็ดให้ทั้งตายและพี่ออและทีมงานที่เดินทางมาจากเมืองไทยได้มาเฮ็ดบุญร่วมกับพี่น้องบ้านเฮานะคะ ก่อนที่เฮาสิไปถวายให้กับวัดณตอนนี้อยากให้พี่น้องบ้านเฮายกมือขึ้นนะคะอนุโมทนาสาธุพร้อมกันพี่น้องนะสองสามสาธุ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ้าวทั้งต่ายและพี่โอ้นะคะหวังใจไว้ว่าโอกาสหน้าเนาะจะได้มีโอกาสได้กลับมาทางสหรัฐอเมริกาอีกนะคะกขออวยพรให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงผู้ใดที่มาแบบชั่วคราวก็ขอให้เหตุงานเก็บเงินเก็บทองให้ได้หลายๆกลับไปพัฒนาบ้านเฮานะคะให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีครอบครัวทางนี้ก็ขอให้มีความสุขและก็อยู่นี่อย่างมั่นคงแข็งแรงตลอดไปค่ะ
จ้ะ ค่ะและที่สำคัญผู้ใดหักตายอรไทยฝากดอกออถุงทองอยู่ในหัวใจพี่น้องนำเด้อ เมื่อนี้นะคะปีหน้าฝ่าไม้คงสิมีโอกาสมารับใส่อีกนะคะ
แมนค่ะ
ก็เราสองคนนะคะก็ขอบคุณทีมงานจากแกรมมี่โกมาวันนี้พี่เต๋าพี่แพมเนาะ
ใช่ ขอบคุณพี่เต๋าขอบคุณพี่แพมแล้วก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบผู้จัดการด้วยนะคะ
น้องเจี๊ยบนะคะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่แสงเดือนมาจากต่างรัฐพี่แสงเดือนเป็นนักร้องเมืองลาว
อ่า ใช่
ถ้าแม่นเป็น คนบ้านเฮาก็คือจินตลาลาว
อ๋อ
เป็นจินตลาเมืองลาวขอบคุณ
สุดยอดสุดยอด
น้ำใจจากพี่ๆทุกคนมาจากนอร์ทแคโรไลนาแล้วก็ที่อื่นนะคะปีหน้าฟ้าใหม่คงสิมีโอกาสมารับใส่สำหรับมื้อนี้ดอกอ้อถุงทอง
ค่ะ ค่ะ ตายอรไทยขออนุญาตลำลาเพียงเท่านี้ด้วยค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ